ำก็ทาสักรอบหนึ่งมันป้องกัน ไม่ให้แบคทีเรียมันเข้าลงน้ำก็ขึ้นจากน้ำก็เช็ดล้างสบู่เพราะเอาสบู่ไปแจก ครบองค์วงจร จนลงทำสบู่บอกว่าหมดแล้วไม่มีของขาย <laughs> วันนี้เที่ยวนี้จะเอาไปบอกว่าสบู่หมด ยาหม่องก็หมดอะไรอะไรก็หมดถามว่าทำไมถึงหมดของฟรีมันก็มีหมดบ้างครับผม <laughs> ที่จริงก็ไม่ได้บอกเขาฟรีนะก็บอกกับพ่อต่อยว่าให้เอาเงินจ่ายเขาพ่อต่อยยังไม่ยอมจ่าย ยังไม่ยอมจ่ายโรงงานมันก็ยังไม่ยอมผลิต <laughs> เพราะว่าไม่มีทุนจะไปซื้อของ เพราะว่าของที่ซื้อเนี่ยมันต้องใช้เงินสดมันไม่มีเครดิต ต้องซื้อของซื้ออุปกรณ์ซื้อยาสมุนไพรเข้ามาประกอบ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาทำส่งไปที่หลังเพราะเราอยู่หลายวัน ให้เขาเร่งทำแล้ว ก็ ให้พวกเราถือว่าเป็นโชคของเราช่วยกันประกาศบอกแจ้งไปชัยภูมิเขาก็โทรมาศรีสะเกษก็โทรมาบุรีรัมย์ก็โทรมายังนึก น้อยใจว่าทำไมแม่กูเอากูออกมาคนเดียวคลอดกูมาคนเดียวมันน่าจะเอาฝาแฝดมาสัก 3-4 ตัว มาช่วยๆกันเอามึงไปจังหวัดนี้กูไปจังหวัดนี้อะไรเนี่ยได้ช่วยๆกัน แม่ มันอึดอัดเอง ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันอะไรที่มันน้ำระดับน้ำคุณมันสูงสุดเท่าไหร่ เมตรหนึ่ง เมตร50 70 เซน60 เซนพึ่งน้ำเริ่มเข้ายังไม่แน่เอาที่แน่ๆก่อนดีกว่าตรงนี้เน่าแล้วกูอยู่ตรงนี้อยู่ก่อนถ้ามันมากกว่านี้แล้วมันแย่กว่านี้อ่ะเดี๋ยวไป เดี๋ยวย้ายไป ก็น้ำขึ้นต้องรีบเก็บเกี่ยวโชคโชคมันลอยมากับน้ำโชควาสนา เราทุกข์ไหมทุกข์กายไม่เป็นไรให้มันสุขใจสบายใจหลวงปู่ไม่เพลียไม่เพลียไม่ทุกข์ไม่ทรมานตื่น12 โมงนอน4 ทุ่ม ไม่ได้รู้สึกเพลียเพลียทรมาน ก็มีความสุขที่ได้ทำ บุญเนี่ยมันทำแล้วมันชุ่มฉ่ำหัวใจมันเย็นฉ่ำใจเมื่อวานไปสวดมนต์ตอนเย็นพาพวกถือศีลกินผักสวดมนต์ที่หอพระโพธิสัตว์ สวดถึงบท เตสังสัจเจนะเนี่ยคุณของ พระพุทธเจ้าทั้งหลาย สาธยาย เรื่อง ให้พรถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมันแวบเข้ามาในใจคิดถึงในหลวง คิดถึงพระราชินี น้ำจะลดเมื่อไหร่ว่าถ้าน้ำลดเดี๋ยวกูจะ เรียกรถบัสสัก2 คัน 3 คันหอบพวกนี้ไปสวดมนต์ถวายพระพรที่หัวหิน <laughs> คิดถึงเพราะว่าสวดมา2 ปีเต็มๆเลยนะ พอบทสวดบทพวกนี้เราคิดถึงในหลวงพระราชินีขึ้นมาทันทีเลย ดูที่มันโลภอะนะ ใจมันโลภอะ น้ำมันจะลดเมื่อไหร่วะน้ำลดแล้วเดี๋ยวกู หอบไปสวดกันที่วังไกลกังวลหัวหินนั่นแหละ ติดต่อเจ้าหน้าที่ราชเลขาเจ้าราชสำนักเขาให้เข้าไปสวด แล้วก็มีคนถามเหมือนกันจะไปไหมล่ะจะขออนุญาตเราบอกว่ายัง ตอนนี้น้ำมันยังมาอยู่ยังไม่ลด เห็นว่ามาแถวแถวปทุมแถวแถว บางพลัดปากเกร็ดนนทบุรีบางโพอะไรนั่นแหละเริ่มปริมเข้ามาแล้ว ก็ มัน ปกติแล้วถ่ายทิศทางน้ำของจังหวัดปราจีนอรัญสระแก้ว ฉะเชิงเทราเนี่ยมันแยกได้3 สาย สายแรกก็คือเอาไปเขมรก่อนเลย แต่เขมรเคยรับผลกระทบจากการที่เราปล่อยน้ำเข้าไปในเมืองเขา เขาก็ท่วมหนักเที่ยวนี้เขาฉลาด <laughs> เขาปิดประตูน้ำเขาทำประตูระบายน้ำเปิดปิดแต่เห็นว่าของเขาก็แย่เหมือนกันของเขาก็ท่วมคนตายไปหลายสิบคนเหมือนกัน ก็เขมรไปไม่ได้ อีกสายหนึ่งก็มานี่ฉะเชิงเทราบางน้ำเปรี้ยวมาออกไอ้ผ่าน ไอ้ สุวรรณภูมิผ่านไปออกนู่นไปออก ไอ้สมุทรปราการที่ในหลวงท่าน ทำสั่งให้มีรับสั่งให้ทำโครงการแก้มลิงไว้รับน้ำก็มาไม่ได้ มาไม่ได้เพราะว่า ถ้าเข้ามาแล้วก็เจ๊งจน แย่ สุวรรณภูมิก็จมน้ำก็ปิดประตูอีก ก็เหลืออยู่สายเดียวก็ สายบางปะกง สายบางปะกง ก็ต้องผ่านอำเภอบ้านสร้างซึ่งหลวงปู่จะไปนี่แหละ น้ำทั้งหมดมันก็จะไหลลงมารวมที่นั่น ไหลบางปะกงก็ต้องขึ้นอยู่เพราะว่าน้ำทะเลมันขึ้นลง ถ้าน้ำทะเลมันขึ้นแทนที่มันจะไหลลงมันกลับดันน้ำกลับขึ้นมา น้ำไม่ไหลก็ขังอยู่อย่างนั้นก็ท่วมแล้วมันไม่ใช่ขังแบบน้ำ แข้งน้ำตกตาตุ่มมันขังน้ำมิดคอ มันก็ทำให้ ไม่รู้ว่าอีก2 อาทิตย์ข้างหน้าน้ำจะลดไหม หรือถ้าลดแล้วมันจะมีน้ำเหนือ ไหลมาเติมไหม ถ้าเขาระบายกันอย่างทั่วถึงและทัน ชาวบ้านก็ทุกข์ทรมานก็หมดตัวบ่อปลาก็เจ๊งสวนไร่นาเจ๊งหมด ก็เขียนป้ายประกาศขายที่ราคาถูกตึกแถวราคาถูก นักลงทุนสนใจจะไปซื้อบ้างไหม แต่สนใจจะไปซื้อ ก็ไปหาเรือเตรียมเอาไว้ ตั้งใจว่าจะเอาเรือไปด้วยก็ยังหาคนขับไม่ได้กลัวจะไปพาย งัดพายงัดวนอยู่แถวนั้นไม่ต้องไปไหน เรือก็มี แต่เครื่องไปหาข้างหน้าก็เล่นตะหลิวเล่นทัพพีพอจะพายได้ อันนี้คือสิ่งที่กังวลเนาะเป็นสิ่งที่กังวล มันทำให้ นอนไม่เป็นสุขตื่นไม่เป็นสุขบอกตรงๆว่าหลวงปู่เห็นความทุกข์ของเพื่อนมนุษย์แล้วมันนอนไม่เป็นสุขตื่นไม่เป็นสุข มันเป็นความทุกข์ ความทุกข์เดือดร้อนที่เราต้องหาวิธีช่วยเหลือเขา เดี๋ยวก็เปิดโอกาสให้พิธีกรเขาถามปัญหาบ้างทำมาหากินเอาอยากถามอะไรเชิญ
กราบนมัสการท่านหลวงปู่พุทธอิสระนะครับแล้วก็กราบสวัสดีท่านญาติธรรมทุกท่านนะครับ เท่าที่ฟังท่านหลวงปู่ได้ กรุณาเล่าความกังวลใจ ให้ท่านญาติธรรมได้ฟังก็ต้องบอกว่าก็รู้สึกกังวลใจตามไปด้วยนะครับแล้วก็ เห็นหลายประเด็นหลายเรื่องนะครับเท่าที่ผมจับใจความดูนะครับ หนึ่งเรื่องที่เห็นสอดคล้องด้วยก็คือเรื่องของการสำรวจพื้นที่ก่อนที่จะลงพื้นที่ไปบริจาคของหรือว่าจะไปตั้งโรงทานโรงครัวต่างๆจากประสบการณ์ของตัวเองที่ลงพื้นที่มาเวลาน้ำท่วม ก็ต้องบอกว่าอย่าได้เอาของบริจาคไปไว้ตามอบต.เด็ดขาด เพราะ ไม่ใช่เรื่องการเมืองละแต่ว่าของทุกอย่างจากทุกฝ่ายที่เราบริจาคไปมันจะไปรวมตัวอยู่ที่นั่น นะครับแล้วเพื่อจะกันเอาไว้นะ ให้พวกพ้องของตัวเองก่อนเป็นลำดับแรก ลำดับที่สองก็คือจะเปลี่ยน ของบริจาคทุกอย่างไปในนามของอบต.ทันที นะฮะสามก็คือของจะอยู่ตรงนั้นจนเน่านะแล้วก็ไม่มีประโยชน์เพราะนั้น
ใส่ชื่อใช่ไหมใส่ชื่อเขียนป้าย
ใส่ชื่อเขาเรียกสวมสิทธิ์
โอ้อันนี้เห็นอยู่กับตาเอ๊ะนี่มันกูทำกับมือแล้วทำไมชื่อของมึงวะ
ฮะ เพราะฉะนั้นผมเคยไปลงพื้นที่แล้วเคยไปทำข่าวแล้ว
อันนี้เห็นอยู่กับตา
ใช่
กูผัดอยู่กับมือทำไมชื่อของมึงมายังไงวะเนี่ยวะเนี่ย
เพราะฉะนั้นถ้าไปได้แบบหลวงปู่ไปเนี่ยดีมากนะทีมงานคือไปแล้วไปให้มันลึกจริงๆบางทีไปเราไปเห็นอย่างที่หลวงปู่ได้เห็นคือชาวบ้านที่เขาพายเรือออกมาจากบ้านที่น้ำมันมิดคอ
คือ ไอ้ที่เราไปเนี่ยนะมันนักข่าวก็ไม่ไปนะเพราะนักข่าวไม่มีเรือไงมีแต่กล้องกับรถ
ครับ
เมื่อกล้องไปแค่ไหนเขาก็ส่งไปแค่นั้นแหละไปอาศัยอบต.อาศัย จังหวัดอาศัยหน่วยงานราชการหรือว่าไม่ก็มูลนิธิเอกชน ซึ่งมันมีมูลนิธิเอกชนก็ขอพูดเลยน่ารังเกียจมาก ไม่ใช่ทั้งหมดนะมีบางกลุ่มบางพวกอย่างพวก ทีมออฟโรดอะไรของเขานั่นนะไปกันหลายสิบคันเนี่ยไปตั้งเต็นท์ไม่ได้เอาของก็อย่างละนิดละหน่อยใส่ท้ายรถไปคนละนิดคนละหน่อย แต่ก็ไปตั้งเต็นท์รับบริจาคอยู่ข้างๆถนนนั่นนะ แล้วก็ มีวงเล่า มีดนตรี เล่น แล้วไอ้พวกนี้ก็ ไม่ใช่ชาวบ้านคนเดือดร้อนมาร่วมสังสรรค์นะเขาอาจจะคิดว่าเล่นดนตรีปลอบฝันอะไรคนแต่ไอ้ที่เห็นมันปลอบจริงๆก็คือพวกมันเองอะ นั่งกินเหล้าแล้วส่งเสียงเจี้ยวเช้ากลางตลาดท่ามกลางตลาดนั่นนะชาวบ้านเขาก็มาลือกันว่าแหมมันหยามน้ำหน้า มันมาช่วยเราหรือมันมาซ้ำเราก็ไม่รู้แล้วก็ไอ้ของที่บริจาคก็ไม่ใช่ของมากของมายอะไรนิดหน่อย
ครับ
ยิบย่อยแล้วก็มารับบริจาคในพื้นที่ แล้วไอ้คนพื้นที่มันก็ทุกข์อยู่แล้วมันจะเอาของที่ไหนมาร่วมบริจาคนะครับ เรื่องทำให้เห็นภาพยังพูดกับคนขับรถว่าคนเราเนี่ยมันก็คิดกันได้เหมือนกัน หาความสุขบนความทุกข์ชาวบ้านบนโต๊ะนั่นก็มีเหล้ามีเหล้าดีๆนะเหล้านอกเหล้า มีอาหารการกินเต็มโต๊ะอุดมสมบูรณ์นั่งล้อมวงแต่ไอ้คนที่ก็ทุกข์แช่น้ำเน่ากินข้าวถุงข้าวกล่องเนี่ยไม่รู้สึกอารมณ์ของเขาเลยนะ อันนี้คืออยากจะฝากคนที่คิดจะไปช่วยชาวบ้านว่า ถ้าเราไปช่วยด้วยแรงด้วยกำลังด้วยน้ำใจเนี่ยไม่เป็นไรแต่อย่าไปซ้ำเขาในน้ำใจซ้ำทำให้กำลังใจเขาตกต่ำไปคือคุณไปสร้างความสุขในสถานการณ์ที่เขาทุกข์ มันไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกต้อง ที่จริงก็ ช่างกล้องของฉันก็อย่างว่าแหละ ก็ไม่เขี่ยไม่ลุกไม่ปลุกก็ไม่ตื่นนะถ้าเขี่ยลุกปลุกตื่นก็อยากให้ไปเก็บภาพแล้วมาออกอากาศจะได้รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงที่ไปนั่งกินเหล้าในสังคมในสถานการณ์ที่เขาแย่เขาบีบคั้นเขาทุกข์ระทมแล้วก็ไม่มีคนไปร่วมชาวบ้านก็ไม่ได้ไปร่วมมีแต่พวกเขาเป็นสุข แล้วก็มีมูลนิธิหลายมูลนิธิก็ไปตั้งเต็นท์รับบริจาคอาจจะประมาณว่าเป็นเต็นท์ที่รวบรวมของบริจาคของผู้คนคนที่ไหนมันจะเอาของมาบริจาคเหตุผลก็เพราะ
เขาก็เดือดร้อน
เขาเองก็ยังแย่อยู่แล้วอ่ะแล้วถนนมันก็ไม่ได้เข้าง่ายๆอ่ะมันต้องมีประมาณรถ10 ล้อรถพ่วงรถทหารเท่านั้นไหนรถเล็กๆจะคานเข้ามาเขาก็กลัวดับกลัวตายที่ดับไปสักก็เยอะไอ้ที่ตายไปสักก็มากไอ้ตำรวจทหารในวันแรกๆก็ยืนโบกกันให้ลืมวันต่อๆไปชักมาโบกแต่แถวๆข้างไอ้เกาะกลางถนนแล้วแรกๆก็กล้าโบกในถนนเพราะน้ำมันแค่นี้ น้ำแค่นี้เวลารถมาทีก็ ถ้าเป็นทหารที่มาอยู่นี่ไอ้หน่วยเลิกคิ้วเนี่ยนะ <laughs> ต้องดมยาดมไปด้วย นะรถมาคันหนึ่งก็พาน้ำพัดเอาไปกินล้มนะคลื่นมันแรง อย่างนั้นก็จะไปหาความสุขบนความทุกข์ชาวบ้านในท่ามกลางที่ชาวบ้านเขาทุกข์เนี่ย ให้คิดหน่อยใช้สมองคิดหน่อย อันนี้เห็นว่ากระตากแล้วก็รู้สึกได้ว่าน่ารังเกียจอย่างยิ่ง น่ารังเกียจอย่างยิ่ง แล้วก็นักข่าวนี่หลวงปู่เชื่อว่าไม่ได้ไปอย่างที่หลวงปู่ลงไปหรอกเพราะว่านักข่าวอย่างนี้ก็ไปได้แค่ ข้างข้างรอบๆบริเวณที่รถลาม้าช้างของตนพอจะสนับสนุนหรือไม่ก็ถ้าจะมีเรือมีแพมีอะไรก็เป็นเรือชาวบ้านเรือราชการซึ่งก็ไม่ได้เข้าไปถึงตำแหน่งแห่งที่ อย่างที่หลวงปู่เข้าไป ที่จริงระยะทางมันไม่ไกลแต่เดินทางไปเนี่ย2 ชั่วโมงอย่างเงี้ย ระยะทาง10 โลอย่างเงี้ยแต่ใช้เวลา2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงนี่อยู่บนรถนะเพราะว่าอะไร รถใหญ่รถ6 ล้อวัดท่านนั่งคือถ้าขับแรงๆบ้านเขาพังอ่ะ
ครับ
คลื่นมันเราก็ต้องค่อยๆคานไปขนาดนั้นนี่ ชาวบ้านยังต้องยืนออกมาเท้าเอวเบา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 หน่อย <laughs> มือนี่แทบจะทางออกมาแบบนี้เลยแหละไม่ใช่กันอย่างนี้นะอย่างนี้เลยเบาๆหน่อย เพราะว่าไปทีนึงก็ประตูวืบไปทีไอ้บ้านหลังไหนที่มุงข้างฝาด้วยสังกะสีเนี่ยหลุดไปเป็นแถบเลย มันหายไปเป็นแถบเลยมันต้านน้ำไง คือเขาก็ไม่ได้นอนอยู่ตรงนั้นเขาก็นอนอยู่บนหลังคาบนที่แต่เขาก็ไม่อยากจะกลับมาซ่อมทีหลังไงเพราะวิ่งมันก็ทุกข์ยากมันก็ลำบากเรือบางทีเรือคนต่างถิ่นไป ก็ดีโชคดีหลวงปู่ก็ไม่ได้เอาเรือไปก็ได้รับการสนับสนุนจาก ไปจากตาคลีเนี่ยนครสวรรค์ เขาเป็นแฟนคลับหลวงปู่เจอหลวงปู่แล้วเขาโอ้เขาเลยนิมนต์นั่งเรือพาไป แม่อยากเจอตัวมานานและตัวเป็นๆฟังมันว่าเนี่ย <laughs> เขาบอกอยากเจอตัวเป็นๆมานานแล้วเลยกลายเป็นดาราให้เขาถ่ายรูปเป็นทุบพับทุบพับทุบพับอะไรไปหมดคณะเข้ามากัน10 กว่าคนมาอยู่กับครึ่งเดือนนะนั่นก็ตีนเน่าขาเน่าเกงใน ไม่รู้จะไปซักยังไงจะไปตากไง ก็ต้องให้ยาให้อะไรเข้าไป ให้สตังค์เขาไว้ เอาไว้สำหรับซื้อน้ำมัน เพราะว่าเขามาด้วยใจ แล้วก็ค่าน้ำมันค่าอาหารเขาต้องหากินเองทำเองหมด เราก็ดีแต่เขาอยู่ในพื้นที่คือเขามีเรือไงมีเครื่อง มีเรือเราก็ช่วยสนับสนุนให้ปัจจัยเขาไป 5,000 เอาไปซื้อน้ำมันแล้วก็เอายาเอาอาหาร อันนี้คือสิ่งที่ บางทีเราก็เจอมิตรแท้กัลยาณมิตรในหมู่ของคนทุกข์ยากแต่บางทีเราก็เจอไอ้พวกศรัทธาอาศัยไอ้มิตรจอมปลอมมิตรหลอกลวงล่อตะกะ ไปตั้งเต็นท์รับบริจาคส่งเดชแล้วก็ ไม่รู้ได้ไม่ได้ไม่รู้เห็นตั้งกันเกลื่อนไปหมดมันตั้งรับบริจาค จุดรับบริจาคเขียนป้ายว่าจุดรับบริจาคใครมันจะไปบริจาค ใครมันจะไปบริจาค ถ้ายกเว้นว่าคนต่างถิ่นแล้วคนต่างถิ่นเขาก็ไม่บาปไม่เข้าไปลึกขนาดนั้นอย่างที่ว่า แล้วสุดท้ายก็ไม่รู้เอาไปเองหรือเอาไปใช้อะไรยังไง ก็ฝากเอาไว้ว่าอย่าไปหาความสุขบนความทุกข์ของชาวบ้าน วันข้างหน้าเนี่ยเกิดไปจะกลายเป็นสุนัขขี้เรื้อนแล้วก็มีหมัดมีเหามีเห็บมากินดูดน้ำเลี้ยงดูดเลือด แล้วก็ตาย มันน่ารังเกียจมากในสายตาของสังคมก็ถือว่าน่ารังเกียจแหกปากร้องเพลงกินเหล้าคาราโอเกะ ในท่ามกลางที่คนเขาทุกข์ทรมานเดือดร้อนแล้วก็เล่นกันยันดึก 11 12 โมง ตั้งแต่ 6 โมงเย็น แดดร่มลมตกมันก็เอาละ ไม่มีใครเขาไปดูกับมันหรอก อ่ะเปิดโอกาสให้ถามปัญหา
มันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีปนกันนะมันก็ไม่ได้เหมารวมไปทั้งหมดบางหน่วยงานเขาก็ดี
บางเขาก็ดีนะบางมูลนิธิเขาก็ดีเขาก็ช่วยเหลือ
ใช่ ส่วนใหญ่เขาก็ดี แต่มันมีกฎอยู่ข้อหนึ่งนะฮะของสื่อมวลชนแต่ผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะนำไปใช้ได้เวลาที่ไปเจอคนเดือดร้อนเนี่ยเวลาเราไปบริจาคข้าวของหรือว่าเวลาเราไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันคับขันวิกฤตน้ำท่วมแบบนี้ พวกผมก็จะถูกสอนนะฮะท่านหลวงปู่ครับว่า อาหารการกินที่เราไปกินอยู่ในพื้นที่เวลาเราไปรายงานสดหรือว่าไปทำข่าวในพื้นที่ เชื่อว่าเราจะได้กินดีกว่าคนที่เขาได้รับบริจาคหรือว่าเขาเดือดร้อนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีกฎว่าเราจะไม่ไปกินข้าวให้เขาเห็น อันนี้ก็มันเหมือนกับเป็นการสะท้อนกันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วก็เรื่องพิธีรีตองอย่าได้เยอะเพราะว่าคนเดือดร้อนมันเดือดร้อนมากแล้วมันรำคาญนะครับเขาหงุดหงิดเขาอยากจะได้ของนะเราก็กะมีแค่นี้แหละนะครับเวลาที่เราอยู่ในพื้นที่นะครับ
อืม แล้วที่เห็นอยู่อีกอย่างขอพูดหน่อยว่าบางทีเราก็ต้องยอมรับนะว่าคนเนี่ยบ้านหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คนคนเดียว
ครับ
ทีนี้เวลาที่เราจะไปแจกของเนี่ยเขาก็พ่อมาปู่มายายมาตามาแม่มาลูกมาหลานมาเนี่ยมากันหมดบ้าน แต่เวลาเราไปถามเจ้าหน้าที่อย่างเช่นในอำเภอจังหวัดเนี่ยเขาก็จะแจ้งว่า หมู่บ้านนี้มีกี่ครอบครัวกี่ครัวเรือน งั้นพี่น้องที่รับทุกข์เนี่ยเราก็รู้ว่าเขาอยากได้อยากให้ทุกคนได้อย่างทั่วถึง แต่เราก็คิดว่าเราก็ไม่ได้เป็นผู้เดียวที่เอาไปแจกมันก็ต้องมีคนอื่นๆแล้วโดยเฉพาะหน่วยงานที่ก็ทำหน้าที่รับผิดชอบก็ต้องมีมาบ้างแต่ทุกคนก็อยากได้มันก็เลยทำให้เกิดอาการเหมือนกับ คนหนึ่งกลุ่มหนึ่งเขาเป็นคนซื่อตรงบ้านหนึ่งก็เอาตัวแทนมาหนึ่งแต่อีกคนหนึ่งกลุ่มหนึ่งก็ไม่ค่อยซื่อตรงบ้านหนึ่งก็เอามาทั้ง10คนอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วมันจะทำให้คนที่เขาไปแจกเขาไปให้เขารำคาญเขาเหนื่อย คือเขามาเขาก็ยากอยู่แล้วแล้วมาเจอสภาพแย่งชิงกันอย่างเงี้ย มันไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องก็อยากให้พี่น้องทั้งหลายได้อดใจ อดออมหรืออดใจคือลดความต้องการของตนไม่ใช่ว่าอยากจะว่าโลภนะแต่ว่าลดความต้องการของตนลงหน่อยเพื่อกระจายของให้มันทั่วถึง อย่างมีบางหมู่บ้านหลวงปู่ไปในยอดก็ส่งมา900กว่า
ครับ
แต่ไปทำไปทำมาในอำเภอมาประกาศเองว่าได้ทุกคน คือในอำเภอมันอยากหาเสียงอะ มันอยากได้หน้าแต่มันไม่ถามว่าไอ้คนเอาของมาเนี่ยมีเท่าไหร่อะมันไม่ถามไอ้เราเนี่ยเอาไปแค่900กว่า900กว่าถุงเนี่ย900กว่าชุดข้าว5โลน้ำตาลครึ่งโลปลากระป๋องแล้วก็ไอ้บะหมี่สำเร็จอย่างละ5ชิ้น5ชิ้นเนี่ยนะแล้วก็ชุดกิฟต์เซ็ตเราเอาไป950มันบอกว่าเอาทั้งทุกคนทุกคนนี่มันหมายถึงเป็นหลายพันคน
ครับ
ทีนี้พอไม่ได้เข้าไอ้คนที่เขามีชื่อที่จะได้กลับไม่ได้ไอ้คนที่ไม่มีชื่อแต่อยู่บ้านเดียวกันมันก็เอาไปหมดแล้วมันก็เป็นเรื่องทะเลาะกันเนี่ยวิธีคิดที่มันแย่มากของนักปกครอง คือที่จริงมันต้องประสานว่าหลวงปู่นำมากี่ชุดครับ ผมมีจำนวนเท่านี้ยอดหมู่บ้านแล้วก็ยอดคนเท่านี้ถ้าจะให้ตามครัวเรือนหมู่บ้านก็ควรจะได้แค่นี้แต่ถ้าให้ตามรายหัวก็ต้องเท่านี้ กายอยากจะเอาหน้าไปประกาศระดมคนมารับของ อันนี้คือสิ่งที่น่ารังเกียจมาก คุณได้หน้าแต่เราโดนสาปแช่งโดนลำบาก
เราลำบากใจ
เราลำบากใจที่จะให้ คือเรื่องพวกนี้มันเจอประจำแต่ว่าเราก็ต้องพยายาม ปรับ แล้วก็ทำให้คนไม่เบื่อในการที่จะบริจาคที่จะให้ ถ้าไปสร้างแง่มากเกินไปมันก็ทำให้ก็ว่าเรียกว่าซ้ำเติมเขา
เข้าสู่คำถามนะครับ
คือทำดีมันก็มีอุปสรรคเหมือนกันนะลูก ไม่ใช่คิดว่าทำดีมันได้ง่าย มันขึ้นอยู่ว่าเราจะวางใจอย่างไรวางใจให้เป็นกลางเราก็สามารถที่จะทำได้เรื่อยๆทำต่อไป อย่าเหนื่อยหน่ายอย่ารู้สึกลำบากลำบนอย่ารู้สึกเคืองแค้นอย่ารู้สึก ขัดเคืองเจ็บอกเจ็บใจหรือว่า รำคาญใจถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็จะดีแล้วมันจะหดไปดีมันจะหายไป ถามว่าเจออย่างนี้มาทุกครั้งไหมที่ลงพื้นที่แล้วแจกของก็เจอทุกครั้งไม่ใช่เฉพาะลงพื้นที่แม้ในวัดก็เป็นอย่างนี้แต่ถ้าเราเบื่อที่จะทำมันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ดีต่อไป งั้นก็ต้องวางใจให้เป็นกลางเอาละคนดีมันก็ยังมีไม่ใช่มีคนไม่ดีอยู่ทั้งหมด ก็เฉลี่ยกัน แต่ทำดีก็ต้องมีหัวใจที่เอื้ออารี และต้องเป็นดีที่มาจากใจแล้วก็ทำต่อไปไม่หยุดไม่หย่อน อย่างนี้จึงเรียกว่ามีกำลังใจทำดี แต่ถ้าทำดีก็ต้องอย่างนั้นอย่างนี้เยอะแยะมากมายบางทีเรื่องมากเนี่ย มันก็ทำให้ดีของเรามันหดหมดหายไปเหมือนกัน แต่ในมุมกลับกันถ้าเราอยากสอนเขาอยากบอกเขาก็ต้องอธิบายเขารู้ด้วย ว่าเราต้องการอย่างนี้นะพวกคุณก็อย่าเอา แค่ข้าวสารกับน้ำปลาน้ำตาลมาเป็นเหตุให้คุณทะเลาะกันระหว่างหมู่บ้านระหว่างครอบครัว ระหว่างเพื่อนบ้านอย่างนี้เป็นต้นบางบ้านนะสมัยที่เมื่อปีก่อนนู้นที่ไปลพบุรีอยุธยา บางบ้านเนี่ยที่นอนแทบไม่มีอ่ะ มีแต่ถุงข้าวสารเต็มไปหมดเลย เราเข้าไปเนี่ยโอ้โห เอามานี่จะเอาไปแจกเปล่ารับแจกมา ประมาณนี้บางบ้านจะหมู่เดียวกันนะเข้าไปนี่ไม่มีเลยไม่เหลือเลยเขาไม่มาเรียกไปไม่ได้เรือไม่มี ก็เขาให้ออกไประดมข้างนอกไงตัวเองไม่มีเรือก็อยู่อย่างนั้นเอาแล้วอบตนะ ผู้วัดกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เขาไม่เอามาให้เขาฝากมาเขาว่าฝากมาแล้ว แต่สุดท้ายก็ไม่มีอย่างเงี้ย
เราจะมีจุดรวมพล บางบ้านมาไม่ได้
ไอ้จุดรวมพลเนี่ยมันก็คือหมายถึงพลที่ต้องไปรวมได้แต่บางบ้านเนี่ยมันมิดหัวมิดหลังคาแล้วเรือมันก็ไม่มีบางคนน่าสงสารเอากระทะมาบอก กระทะไอ้ใบบัว
ลอยมา
ลอยมา ถัง200 ลิตรเอ้าพูดถึงเรื่องถัง200 ลิตรรัฐบาลเอาเรือไป สมภารวัดหนึ่งไม่ต้องเล่าให้ฟัง พายแล้วมันไม่ไปอ่ะคือเรือพลาสติกเนี่ยมันไม่กินน้ำไม่มีใครกล้านั่งพอนั่งแล้วล่มนั่งแล้วล่มคือพายแล้วมันไม่ไปคือมันลึกไงมันลึกเป็นถัง200 ลิตรอ่ะมันไม่ได้ป้านที่จะรับน้ำได้ พอคนลงไปคนหนึ่งก็ท่านนั่งผิดท่าก็จมแล้ว บอกว่าไม่รู้มันจะเอามาให้ผมทำไมเขาว่า <laughs> สงสารว่าไม่รู้มันจะเอามาให้ผม มันจะให้ผมเดินลุยน้ำไปก็จะง่ายกว่าเอาเรือมาให้หลอกผม ผมนั่งไปทีแล้ว มันไปอยู่แถวแถวตีนศาลานี่แหละไม่ไปไหน ไปซื้อเรือโหลไปให้ ก็มันก็เป็นอะไรที่ มีหลายเรื่องให้มองให้คิดถ้าจะมองกันเรื่องน้ำท่วมอุทกภัย วาตภัยแล้วมันก็มีเหตุให้เราคุยได้เยอะแยะมากมาย
ครับ
เพราะว่าไอ้ชนวนเหตุมันก็มาจากสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องเป็นราวได้
เข้าสู่คำถามนะฮะ ปุจฉาครับ
วิสัชนา
พอพูดถึงเรื่องของวิธีการปฏิบัติมีท่านหนึ่งปุจฉามา ผมสรุปย่อๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับบอกว่าถามคำถามมาว่า วิธีการสองวิธีการของนักปฏิบัติสองประเภทวิธีการไหนเป็นวิธีของพุทธะวิธีแรกก็คือ วิธีที่เรียกว่านิ่งเฉยสงบนิ่งนะครับวางใจให้เฉยไม่ให้กระเพื่อมไม่ให้มีการปรุงแต่งใครด่ามาใครโต้แย้งมาก็วางใจเฉยถูกเอาเปรียบก็ปล่อยให้เอาเปรียบอยู่แบบนั้นนะครับ ส่วนนักปฏิบัติแบบที่สองก็คือเป็นประเภทต่อสู้แล้วก็จัดการแก้ไขปัญหาทุกอย่างคือพูดง่ายๆว่าลุยแต่อีกแบบหนึ่งคือแบบเงียบๆเรียบๆวิธีไหนคือวิธีพุทธะครับ
มันก็ถูกทั้งสองวิธีแหละวิธีแรกก็คือพวกสมถะ พวกเจริญสมถะก็ต้องนิ่งๆเพราะโวยวายเดี๋ยวฌานหลุด เดี๋ยวสมาธิเคลื่อน อ้าวจริงๆ เขามีคำสอนเลยถ้าโวยวายเดี๋ยวฌานหลุดเดี๋ยวสมาธิเคลื่อน เพราะใจมันไม่ได้จดจ่ออยู่กับองค์ฌานองค์กรรมฐานไงมันจะไปวุ่นวายวิธีที่สองก็เป็นวิธีของพวกวิปัสสนา พวกใช้ปัญญาวิเคราะห์เขาไม่ต้องรอนิ่งเขาไม่ต้องอาศัยความนิ่งเขาต้องคิดต้องตรึกต้องวิเคราะห์ต้องมองปัญหาแล้วก็แก้ไขทุกปัญหาด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นถามว่าอันไหนเป็นวิธีพุทธะก็ทั้งสองวิธีนะเป็นวิธีพุทธะ ไม่ใช่วิธีใดวิธีหนึ่งตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่น สมัยครั้งพุทธกาลเนี่ยพระญาติพระวงศ์ฝ่ายพระมารดากับพระญาติพระวงศ์ฝ่ายพระบิดาทะเลาะกันเรื่องแย่งน้ำถ้าใช้วิธีแรกว่าเป็นวิธีพุทธคือนิ่งๆเฉยๆปล่อยมันฆ่ากันตายเองก็ไม่เหลืออะไรพุทธเจ้าต้องบอกให้พระโมคคัลลานะพระอานนท์ไปห้าม ทัพไม่ให้ฝ่ายพ่อกับฝ่ายแม่ทะเลาะกันอย่างนี้เป็นต้น เพื่อแย่งน้ำเข้านา อย่างเงี้ยเป็นวิธี วิปัสสนาคือใช้ปัญญาไตร่ตรองไข้ครวญ อย่าไปมองเอาวิธีใดวิธีหนึ่งว่าเป็นวิถีของพุทธถ้าเป็นวิธีที่ถูกต้องชอบธรรมก็คือสงบประกอบปัญญา
เลือกใช้ให้ถูกสถานการณ์
ให้ถูกต่อสถานการณ์ต่อบุคคลต่อชุมชนต่อสังคมต่อสิ่งแวดล้อม
แต่ถ้าเราถูกดูแคลนมากๆเราจะปฏิบัติตัวปฏิบัติใจยังไง
ก็ถ้าเราเลือกวิธีสงบสงบแล้ว วัดไฟไหม้พ่อกุฏิไฟไหม้เฉยไว้โยม เย็นไว้โยม อย่างนี้ชาวบ้านเขาจะให้ข้าวกินในมื้อต่อไปไหม ไอ้ห่ามึงเห็นไฟไหม้แล้วบอกให้กูเฉยไว้โยมเย็นไว้โยมอย่างเงี้ยอย่างนี้ถูกกาลเทศะไหม
ไม่
ไม่ถูกเห็นไหม เอ้าหลวงพ่อนั่นเขาด่ากันไปด่ากันมา อย่างนี้เราก็ไปด่ากับเขาสิอย่างนี้ถูกไหมก็ไม่ถูกอีกเหมือนกัน เพราะงั้นเขาด่ากันไปด่ากันมาเราก็ต้องฟังแล้วตรองดูว่าข้างไหนถูกข้างไหนผิดวิเคราะห์ดูใคร่ครวญดู ไม่ใช่อะไรอะไรก็เฉยไว้โยมเย็นไว้โยม แล้วก็ไม่เหลืออะไรไอ้อย่างนี้เขาเรียกว่าเอาตัวรอด สันหลังยาวไม่มีน้ำใจ เห็นชาวบ้าน ตกน้ำจมน้ำใกล้จะจมน้ำตายเย็นไว้โยมนึกถึงพระไว้นะ อ้าวสงบสงบไง และไอ้คนจมน้ำเนี่ยมันจะเย็นได้ไหมมันก็คงเย็นได้แหละเพราะตัวมันเย็นแล้วแต่ใจมันไม่เย็นน่ะเอาพระมาบอกให้สงบไว้เย็นไว้อย่างนั้นผู้ตายแน่นี่ไม่รอดละ มันก็ทำไม่ได้ถูกไหม งั้นวิธีอะไรก็ได้ทั้งสองวิธีถูกหมดแต่ให้มันถูกสถานการณ์ จบ
พุทธาครับ
วิสัชนา
มีถามเรื่องของความตายมาเอาก่อนตายก่อน ปุจฉาว่า อยากจะทราบวิธีการวางความทุกขเวทนาทางกายและทางใจโดยเฉพาะห่วงเวลาก่อนตาย อย่างละเอียดด้วย
ไม่ได้ยากหรอก
ทำอย่างไรครับ
ต้มเสื้อ ต้มเสื้อสด เสื้อที่พิมพ์ให้
ผู้มีสติอยู่ในกาย วาจาใจต้องไม่ลำบาก
มีสติในกายกายไม่ลำบาก